สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ งานสปอยวรรณคดีในสมัยกรุงศรีอยุธยา เรื่องลิลิตยวนพ่าย นำเสนอคุณครูอมรวดีทับช่างไม้ รายวิชาประวัติวรรณคดีหนึ่ง พสามสองสองศูนย์สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
จัดทำโดยนายภูริศ ไหมละไมและ
นางสาวชุติมันไผ่ชำนาญค่ะ
เอ่ออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสี่โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์นะครับ
ประวัติวรรณคดีสันนิษฐานว่าลิลิตยวนพ่ายนั้นถูกแต่งขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถราวปีพุทธศักราช สองพันสิบเจ็ด แต่ก็มีความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งที่สันนิษฐานว่าแต่งในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง พุทธศักราช สองพันสามสิบสอง ถึง สองพันเจ็ดสิบสอง คำว่ายวนในลิลิตเรื่องนี้หมายถึงโยนกหรือชาวล้านนา คำว่ายวนพ่ายจึงหมายถึงชาวล้านนาแพ้ เนื้อเรื่องของลิลิตยวนพ่ายจึงกล่าวถึงชาวล้านนาในสมัยพระเจ้าติโลกราช ซึ่งพ่ายแพ้แก่กรุงศรีอยุธยาในรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ทำนองการแต่งแต่งเป็นลิลิตดั้นประกอบด้วยร่ายดั้นสองบทกับโคลงดั้นบาทกุญชร และโคลงดั้นวิวิธมาลี สองร้อยเก้าสิบหก บท รวมทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด บท จุดมุ่งหมายเพื่อยอพระเกียรติของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและสดุดีชัยชนะที่มีต่อเชียงใหม่ในรัชกาลนั้น
เรื่องย่อ เนื้อเรื่องของลิลิตยวนพ่าย จะกล่าวถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ โดยเริ่มจากการกล่าวนมัสการพระพุทธเจ้า และยกหัวข้อธรรมะเพื่อสรรเสริญสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ แล้วจึงเริ่มกล่าวถึงพระราชประวัติของพระองค์ ตั้งแต่ประสูติจนกระทั่งเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ต่อมาเจ้าเมืองพิษณุโลกเอาใจออกห่างกรุงศรีอยุธยา โดยหันไปติดต่อกับพระเจ้าติโลกราช พระองค์จึงทรงยกทัพไปขึ้นไปตีและปราบปรามมาจนสงบและเสด็จประทับที่เมืองพิษณุโลก ต่อมาจึงกล่าวถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าติโลกราชเสียพระสถิตประหารหนานบุญเรือง ราชบุตรและหมื่นดังนคร เจ้าเมืองเชียงชื่น เป็นเหตุให้ภรรยาของหมื่นดังนครไม่พอใจ และส่งสารมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระองค์จึงยกทัพไปช่วยจนเกิดสงครามระหว่างกรุงศรีอยุธยากับเมืองเชียงใหม่ พระเจ้าติโลกราชทรงยกทัพมาป้องกันเมืองเชียงชื่น เสร็จแล้วเสด็จกลับไปรักษาเมืองเชียงใหม่ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงกรีฑาทัพหลวง ขึ้นไปรบตีเมืองเชียงใหม่พ่ายไปได้เมืองเชียงชื่น ตอนสุดท้ายเป็นการยอพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอีกครั้งหนึ่ง คุณค่าของวรรณคดีลิลิตยวนพ่าย มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ การรบทัพจับศึก ค่านิยมทางสังคม และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ ลิลิตยวนพ่ายที่ตกทอดมาถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นวรรณกรรมเก่าที่สมบูรณ์ไม่ชำรุดหรือถูกแต่งเติม ยังมีคุณค่าด้านภาษาศาสตร์ ทำให้ได้เห็นถึงวิธีการใช้ภาษา คำสำนวน โวหาร ของกวีสมัยโบราณ และเป็นแบบอย่างของวรรณคดีประเภทสดุดี
ตัวอย่างบทประพันธ์ พระกฤษสงวนเพี้ยงพระพรหม พระรอบรักเพียงพิษณุผ่านเผ้า พระผานพ่างพระสยมภูวนาถไส้แฮ พระโปรดเพียงพระเจ้าโปรดปราน พระเบญโยภาคเพี้ยงทินกร พระสำเนียงปานสวรศรีหน้า พระโฉมเฉกศรีสมรพิมพากไส้แฮ พระแจ่มพระเจ้าจ้าแจ่มอินทร์
ข้อคิดของเรื่องลิลิตยวนพ่าย ให้สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยก่อน และวีรชนไทยที่คอยปกปักรักษาเมืองให้ลูกหลานมีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้ และยังคอยแก้ปัญหาภายในเมือง ช่วยให้แผ่นดินสงบร่มเย็นเป็นสุขเสมอมา